สวัสดีค่ะ เช้านี้ก็จะมาสอนวิธีการทำความสะอาดโรงแรมม่านรูดนะคะ อาจะบอกเป็นขั้นตอนนะคะ ทำวิธีทำความสะอาดโรงแรมม่านรูด อันดับแรกคือ เราต้องเก็บขยะก่อนนะคะ อันดับที่สองคือ เราต้องเก็บผ้าปูหรือว่าเตียงนอนนะคะ อันดับที่สามคือเราก็กวาดหรือว่าปัดพื้นนะคะ แล้วก็ขั้นสุดท้ายก็คือ เราเอาขนม น้ำ แล้วก็ผ้าเช็ดตัว ไว้ในช่องที่เขามีไว้ให้นะคะ แล้วก็เอาผ้ารองพื้น ผ้าขี้ริ้วนะคะ วางก็เรียบร้อย ตรงนี้เราจะปฏิบัติให้ดูเลยนะคะ อ้าว ชมกันเลย อันดับหนึ่งนะคะ เก็บขยะนี่ค่ะ อ่า เอาขยะออกมา แล้วก็เราก็ดูรอบๆในห้องว่ามีตรงไหนบ้าง ขยะ อันนี้ก็ขยะ ก็เอามาเก็บขยะนะคะ แล้วออกไปวางข้างนอกแบบนี้ แล้วก็ที่ห้องอาบน้ำมียาสีฟัน แปรงสีฟันอะไรที่เขาแปรงแล้วก็เก็บใส่ขยะทิ้งด้วยกัน แล้วก็ขั้นตอนที่สองอย่างที่บอกนะคะ อืม ขั้นตอนที่สองเราต้องเอาน้ำ เอาน้ำมาวาง มาวางที่ตู้เย็นนะคะ น้ำ จะมีน้ำ อืม นี่นะคะ นี่ เรียบร้อย แล้วก็ขั้นที่สาม เราก็เก็บผ้าปู เปลี่ยนผ้าปูใหม่นะคะ นี่ ทำแบบนี้นะคะ แล้วเปลี่ยนหมอน ปลอกหมอน แล้วก็ต้องมาไว้ด้านมันจะมีโต๊ะ ไว้ให้นะคะเก็บอันนี้ไว้ ก็ดึงผ้าปู แล้วก็ผ้าปูก็เก็บไว้ตรงข้างนี้นะคะ แล้วเราทีนี้เรามาเอาผ้าปู มาเปลี่ยนนะคะ มีวิธีการเปลี่ยน นะคะ ปูเตียงม่านรูดในเกาหลี เป็นอย่างนี้นะคะ มันจะมีป้าย ชื่อโรงแรมให้นะคะต้องจับมุม ทางขวานะคะเป็นมุมแบบนี้ไว้ตรงทางขวาข้างขวา นี่ มีชื่อ นี่ก็จะแบบนี้จะได้เรียบหน่อย แล้วก็ เราก็ยัดใส่ที่มุม แบบนี้นะคะ แบ่งให้เท่าๆกันสองข้างเลย แบบนี้นะคะ ทีนี้เรามาจับมุม ตรงด้านซ้ายมือเราบนหัวนะคะมุม สี่มุม นี่นะคะ มืดหน่อย นี่ จากนี้นะคะ วิธีการปูเตียง เราก็จับ แล้วก็นี้สอบเข้าไป แล้วก็เราก็ สอด สอดเข้าไปแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ สอดเข้าไปตาม ให้ไปถึงที่มุมข้างล่างเลยนะคะมุมสุดท้าย ปลายเท้า แล้วก็เราก็ทำแบบนี้อีกข้างนึง เพราะว่าเรายังไม่ต้องไปยังไม่ต้องไปจับมุมตรงข้างข้างล่างนะคะเราต้องไปทำมุมข้างบนให้หมดก่อน นี่อีกข้างนึง รู้สึกมืดมากเลย อันนี้ก็ทำเหมือนเดิม มืดหน่อยนะคะ จับมุมแบบเมื่อกี้ แล้วก็ล็อก เข้าไปแล้วก็ดึงตึงๆนะคะ ดึงตรงนี้จะได้ จะได้ตึงแล้วก็ นี่ อย่างนี้ลงมานะคะ เราก็สอดเข้าไป สอดสอดสอด อ้าว ทีนี้ เราก็จะมาดูตรงนี้ต่อนะคะ มุม นี่ นี่นะคะ มุมข้างล่าง จับมุมเหมือนเดิม แล้วก็สอดนี้ แล้วก็สอดไปแบบนี้นะคะ ก็ดึงหน่อย ก็ค่อยๆดึง ดึงแล้วก็ดึงลงมา ก็สอดเข้าไป นี่นะคะ แล้วก็จับมุมสุดท้าย ก็จะทำ เหมือนเดิมสอดนี้ แล้วก็ สอดเข้าไป นี่นะคะ ได้แล้วนะคะ นี่ เสร็จเรียบร้อย เนี่ยตรงมุมมันจะเป็นแบบนี้นะคะ ขั้นต่อไป เราก็ เอา ปลอกหมอน ใส่ นะคะ หมอนข้าง เอาหมอนข้างมาวาง หมอนข้างมาวางไว้ก่อน ก็เราก็วางแบบนี้นะคะ นี่นะคะ นี่ เอาไปเช็ดนะคะ โอเค แล้วก็ชา